ป้ารัตนา
ว่ายังไง
เท่าที่ป้าได้สัมผัสหนูอะป้าว่าหนูเป็นคนยังไงคะ
แรด
อุ้ย ให้ตอบใหม่อีกรอบนึงค่ะ
แรด
ไม่ใช่อ่ะหนูไม่ได้เป็นคนแบบนี้ไม่จริงเลย
นี่แหละพระให้พูดความจริง
ไม่จริงค่ะความจริงคือหนูเป็นคนที่
หน้าด้าน
ป้าว่าใครอ่ะ
มึง
ให้หนูอธิบายมั้งสิคะความจริงแล้วหนูเป็นคน
เป็นอีควายบ้านนอก
แม่หมอรัตนา
เรียกทำไม
หนูอยากมีผัวค่ะทำเสน่ห์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห พูดอย่างนี้
อยากมีสัก3-4 คนนะคะช่วยหนูหน่อยนะ
โอ้โห พูดจา
ก็หนูโสดมานานแล้วอะหนูอยากมีผัว
ไม่ต้องพูดเลย
นะแม่หมอนะคะนะคะ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย ก็หนูอยากมีความรักอะแม่หมอไม่เข้าใจหรอกเพราะแม่หมอไม่เคยมีความรักใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมาถาม
หนูอยากมีผัวจริงๆอะได้โปรดช่วยหนูเถอะนะคะแม่หมอ อย่ามองอย่างนั้นสิคะ สรุปจะช่วยหนูไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดหรอก
ให้ช่วยแค่นี้มันยากตรงไหนอะคะแค่พนมมือแล้วก็ท่องคาถา
มึงไม่ต้องมาสอนกูเลย
ไม่สอนก็ได้ถ้างั้นแม่หมอร่ายมนต์ทำเสน่ห์ให้หนูเถอะนะคะแม่หมอรัตนาคนสวย